สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับทีเด็ดข้างสนาม วันนี้เรามีบทวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ 12 พฤษภาคม ปี 2564 ระหว่างเชลซีปะทะอาร์เซนอลเริ่มเตะเวลา 02:15 น.มาดูฝั่งเจ้าบ้านเชลซี อันดับที่ 3 ของตาราง สถิติการเล่น 5 เกมหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 1 กำลังใจได้สวยเลยกับฟอร์มการเล่นที่เกมหลังสุดของทัพนักเตะเชลซี นอกจากจะพลิก 5 เกมและเสมอ 2 เกมแล้ว ยังผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมเปี้ยน FA คัพกับเลสเตอร์ และชิงแชมป์แชมเปี้ยนลีกกับแมนซิตี้ด้วย มาดูทางฝั่งคู่แข่งกันบ้างครับกับอาร์เซนอลอันดับที่ 9 ของตาราง สถิติการเล่น 5 เกมหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ขุมกำลังอาร์เซนอลเริ่มกู้สถานการณ์กลับมาได้ หลังจากพลิกชนะนิวคาสเซิลและเวสต์บรอมวิช แต่ว่าเกมในตารางเหมือนจะไม่เพียงพอกับการแย่งพื้นที่ยูโรปาลีกในอีก 3 เกมที่เหลือ ในมุมมองของผมผมมองว่ากลายเป็นเชลซีที่ต้องการเก็บชัยชนะเพื่อหนีห่างอันดับที่ 4 อย่างเลสเตอร์ซิตี้ส่วนทางด้านอาร์เซนอลจะไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้ว มีแต่ประคองให้จบในอันดับที่ดีที่สุด เชื่อว่าเกมกลางสัปดาห์นี้ผลัดกันรุกผลัดกันรับตลอดทั้งเกมแน่นอน แต่ท้ายที่สุดแล้วมองว่าเชลซีเด็ดขาดพอที่จะใส่สกอร์อาร์เซนอลนำให้ต่อเชลซี สกอร์คู่นี้ที่คาดไว้เชลซีชนะ 2-0